สโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้มีการรณรงค์ให้ชาวคณะครุศาสตร์แต่งกายด้วยชุดชาติพันธุ์ เพื่อแสดงความงดงามทางวัฒนธรรมผ่านการแต่งกายที่สะท้อนวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณี ซึ่งเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันทรงคุณค่า
เสื้อม่อฮ่อม เป็นเสื้อผ้าฝ้ายสีคราม ดำ คอกลม ผ่าอก แขนยาวหรือแขนสั้น มีทั้งแบบที่ใช้กระดุมกัด และที่ใช้ผ้าเย็บเป็นเชือกผูก เป็นเสื้อที่ชายชาวภาคเหนือนิยมสวมใส่กันเป็นปกติในชีวิตประจำวันค่ะ
ปัจจุบันเสื้อม่อฮ่อมได้รับความนิยมแพร่หลายไปทั่วประเทศ และพัฒนารูปแบบให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เพราะสวมใส่สบาย ทนทานและราคาถูก บางครั้งเสื้อม่อฮ่อมยังได้รับเกียรติให้เป็นเสื้อสำหรับใส่ในงานเลี้ยงในโอกาสต่างๆ
การแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองจะมีลักษณะแตกต่างกันออกไปตามเชื้อชาติ สำหรับหญิงสาวชาวเหนือนั้น จะนิยมนุ่งผ้าซิ่นล้านนา กับเสื้อคอกลมที่มีลวดลาย สีสันสวยงามค่ะ สำหรับผู้ชายจะนิยมนุ่งกางเกงขายาวสามส่วน และเสื้อคอกลมผ้าฝ้าย แขนสั้นสีน้ำเงิน หรือที่เราเรียกกันว่าเสื้อม่อฮ่อมนั่นเองค่ะ
เสื้อผ้าของชนกะเหรี่ยงมีโครงสร้างที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชาย หรือเด็ก ต่างกันที่สีและลวดลาย เสื้อทอด้วยผ้าฝ้าย ทอด้วยกี่เอว หน้าผ้ามีความกว้างเท่ากับลำตัวของผู้ทอ โครงสร้างของเสื้อมีการนำผ้าทั้งสองชิ้นมาเย็บติดกัน เว้นตรงกลางไว้สวมหัวและพับครึ่งเว้นตอนบนไว้ให้แขนลอด เย็บข้างลงไปถึงชายเสื้อ ตกแต่งขอบคอ ขอบแขน และชายเสื้อ มีสามรูปแบบ
การแต่งกายของผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่จะมีลักษณะเป็นเดรสยาว ในอดีตจะมีเพียงสีขาวเท่านั้น แต่ในปัจจุบันได้มีการประยุกต์ให้มีหลากหลายสีมากขึ้น มีการตกแต่งด้วยลวดลายต่างๆ คอเสื้อผ่าไม่ลึก และมีการโพกหัวด้วยผ้าทอที่มีลวดลายสวยงาม มีการสวมเครื่องประดับเป็นสร้อยที่ทำจากลูกปัด สอง การแต่งกายของผู้ชายไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่คลุมเสื้อเหมือนผู้หญิง แต่จะเป็นแบบสั้น มีการตกแต่งเสริมเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และสวมกางเกงแบบสะดอค่ะ
การแต่งกายของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วนะคะ ตัวเสื้อจะสั้น เนื่องจากลูกต้องกินนมแม่นะคะ ตัวเสื้อ มีการปักลวดลายด้วยเส้นด้ายฝ้ายและลูกเดือย จะสวมผ้าถุง และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือสร้อยคอลูกปัดหลากสีหลายๆสี ยิ่งใส่มากก็จะยิ่งแสดงให้เห็นถึงความมีฐานะนะคะ และจะมีการโพกหัวด้วยผ้าสีพื้น สีขาว ฟ้า และชมพูค่ะ
วิถีล้านนา คือการดำรงชีวิตของชาวล้านนา และกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลาว ซึ่งมีวัฒนธรรมร่วมกันทั้งด้านประเพณี ภาษา การกินอยู่ ความเชื่อ รวมทั้งความคิด ซึ่งการรณรงค์ให้แต่งกายตามชาติพันธุ์ที่จัดขึ้นโดยสโมสรนักศึกษาครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นั้น จึงแสดงออกให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นั้น ยังคงสืบสานวัฒนธรรมและดำรงอยู่ภายใต้วิถีล้านนาค่ะ